สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ก่อน cast เกมต้องมาสวัสดีกัน สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และนี่คือรายการ SBT Video Game กลับมากับเกม Mirror's Edge หรือว่าอาหมวยตะกายตึกอีกเคลมหนึ่งนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมา play chapter กัน chapter อ่า ล่าสุด อ่า ที่ อ่า cast ไปก็คือ chapter แปด นะครับ หรือว่า cap chapter Kate นั่นเอง อ่า ผมจะบอก cutscene ต่อจากนี้ให้นะครับ ก็คือว่า อ่า หลังจากที่เราได้ช่วยพี่สาวของเราใน chapter ที่ แปด แล้ว อ่า พี่สาวของเราก็ได้กลับไปที่บ้านของเรา แต่ว่าเมื่อเรากลับไปที่บ้านของเรานั้น ปรากฏว่า บ้านของเราได้ถูกกองกำลังถล่มเรียบร้อย และชิงตัวพี่สาวเราไปอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อน ที่เป็น runner นะฮะที่นั่งหน้าคอมได้ถูกสังหารเสียชีวิตนะครับ อ่า เราทำให้อาหมวยของเรานั้นโกรธมาก อืม คราวนี้อาหมวยของเราต้องเอาจริงแล้วใน chapter ที่ เก้า The Short นะครับ อ่า เป็น อ่า สถานที่ที่เป็นตึกสูงที่สุดในเมืองนี้เลยทีเดียว โอเค เราจะมาแพ้ chapter The Short กัน เริ่มที่ Checkpoint A โอเค โอเค เพิ่งไปกินข้าวเนี่ย กินข้าวนอกบ้าน อิ่มมาก แน่นน่ะ ก็ มา cast เกมเลย โอเค เป็นฉากกลางคืนอีกฉากหนึ่ง นะ อ่า เห็นไหม นี่คือตึก The Short นะครับ เป็น ตึกสูง นะครับ เริ่มเกมมาก็ไปตามทางสว่าง โอ้ ว่าไงหนูเพื่อน โอ้ หายไปแล้ว ไม่รู้นายหายไปไหนอ่ะ เอาละขั้นแรก เราจะเห็นประตูแดงอยู่ตรงนู้น อ่า เราต้องขึ้นท่อนี้ก่อน โอเค จากนั้นเราเห็นบาร์แดงอยู่ข้างบนครับ Space Q Space โอเค เกาะบาร์แดงแล้ว โดดมาตรงท่อนี้ครับ อ่า ไป ไปตามทางสว่างได้เลย โอเค อ่า ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก็ วอรัน วอรัน เนี่ย อ๋อ มะม่วงมัน เอา แต่แม่ง เอาตรงนี้จะเจอประตูแดงพังเข้าไป fuck that ตรงนี้จะเจอสัญลักษณ์นะฮะ แสดงว่าต้องมีกระเป๋าตรงนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ wall run กระโดดขึ้นไป คุณจะเจอกระเป๋าสีเหลืองตรงนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้าวนี่จะเป็นประตูแดงเห็นว่ามันเป็นล็อกรหัสนะ มีไฟเปรียปราเปรียปราอยู่ก็ สิ่งที่ต้องทำก็คือ turn on the valve เปิดวาล์ว อ่า หลังจากที่เปิดวาล์วปุ๊บ เข้ามาในนี้ โอเค รอสักพักหนึ่ง ตุ้ม เกิดเป็นโกโก้ครันช์ โอเคครับ อ่า หลังจาก โกโก้ครันช์เรียบร้อยแล้วก็วิ่งมาตามทาง เจอประตูแดงตรงนี้ เตรียมใจไว้ได้ เพราะว่าข้างนอกนั้นจะมีไก่ฝูงหนึ่งรอเราอยู่ เป็นฉากที่พวกชอบยิงชอบมากเลยทีเดียว เตรียมตัวพร้อมแล้วก็ฟาเดเปิดไป เจอไก่ อืม โอ้แบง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  โอเค เอาปืนมา เออวิ่งไปตามทาง ดูแดง fuck that โอ้ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่ แบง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  โอเค เอาเอ้ยปืนกลดิ เอาปืนกล นั่นนะใช่อย่างนั้นแล้ว ได้แล้ว เจอไก่ไก่แบงไก่
ใครมา
อ๋อหมาหมาหมาหอนหมาหอน อันนี้มีลูก โอ้โอ้ยโอ้ยไก่ อู้จัดการไก่ไก่เออและ เยี่ยมไปเลยซอล่า โอเค อ่านี่มากดลิฟต์กดลิฟต์ คนแปลกหน้ามา อ๋อลิฟต์เปิดแล้ว บาย ระหว่างรอลิฟต์กินมะม่วงมัน อร่อยอ่ะ กินผลไม้เพื่อสุขภาพนะ
มะม่วงมันแช่เย็น
มะม่วงมันแช่ อากาศร้อนๆต้องกินของเย็นๆ โอเคลิฟต์มันคงนานๆนิดนึงต้องตัด cutscene มาเอาเอามาพอดีเลยอ่ะ อ่ะ เจอทางสีฟ้าวิ่งไป นี่จะมีเก้าอี้แดง โดดขึ้นไป จะเจอประตูแดง ปึ๊บอืมจะมี cutscene นิดนึง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง cutscene จะเจอนายตำรวจชุดขาวนะ อืมเขาจะ เอ้ย ไกลเราไป เหมือนเขาจะเป็นคนช่วยเรานะ น่าจะเป็นหัวหน้าของพี่สาวเรา อืม เขาคอยเราทำข้อตกลงกับเขาอยู่เขาจะคอยช่วยเรา อ่า เขาพูดว่าอะไรผมไม่ได้ยินเหมือนกันนะ ว้าว เขาจะให้หูฟังเราครับ อืม แล้วก็จะบอกให้เราอ่ะรีบไป พี่สาวเราอยู่บนดาดฟ้า เขาจะคอยกันประตูให้ ไป ไปหมวยไป หมวยถีบตัวมันอะ เจอไก่ โอ้ อืม โอ้ยอุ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 ้ยโอ้ดับ อืมไม่ โอเคโอเคมันมันเฟลไปนิดนึง เอ้ย เราต้องเอาตัวรอดนิดหน่อยนะ อู้ อู้มันจะเฟลคราวนี้แหละ นั่นไง เอ่อ รู้รู้ step แล้วรู้ step แล้ว แป๊บนึง มันเป็นฉากหนึ่งที่อันตรายมากนะคนขายิงนี่ก็ ถูกใจอ่ะ โอเค ได้ปืนมาเราต้องไป ยิงไก่ นี่ ได้ปืนใหม่มา ยิงไก่ตัวนี้เอาปืนใหม่ เอาปืนใหม่ครับ โอเค ได้ปืนใหม่เสร็จยิงตัวปืนกลหนัก เอาไก่ละไป โอเคตรงนี้จัดการไก่หมดแล้วไปตรงสุดทางจะมีเก้าอี้สีแดงมีตาสัญลักษณ์อยู่ครับ ถ้าขึ้นมาข้างบนนี้จะเจอกระเป๋าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอเค พอเราจัดการไก่หมดแล้วก็ ไปขึ้นกดลิฟต์ กดลิฟต์กดลิฟต์ รอลิฟต์มาแป๊บหนึ่ง พอลิฟต์มาจะมีไก่มานะก็ไม่ต้องสนใจครับ ไก่มันจะมาพร้อมกับลิฟต์นะ อย่างนี้เราก็รอแป๊บหนึ่ง ขนาดรอเราก็ กินผลไม้ เพื่อสุขภาพ รอลิฟต์แป๊บนึง รอไปเรื่อยๆ จนไปด้วยรัก แต่เธอขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว ลิฟต์มันนานไปหน่อย ลิฟต์มันนานไปนิดนึง โอ้เมื่อยอืมหมวยเมื่อย เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ ถึง ถึง อืมไอ้ลิฟต์จะสั่นๆนะฮะ อ่าพอรอไปสักพักมันจะมีปุ่มแดงตรงนี้ Put the fucking button ประตูอ่าเพดานลิฟต์จะเปิด เราขึ้นไป เราต้อง อ่าโดดมาตรงนี้ โอเค โอเคโอ้ นี่ต้องเกาะบาแดงนะเกาะบาแดง โดดมา อืมเกาะบาแดง โอเคอ่าแล้วก็โดดมาตรงนี้ อ๋อเกาะตรงนี้ไป เจอท่อแดง เจอท่อแดงโดดเกาะมาแล้วก็สไลด์ลงมา โอเคพอสไลด์มาตรงนี้ ส่งตัวไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ส่งตัวไป โอ้เจอบันไดแดงปีนขึ้นไป เยี่ยมยอดเลยซาร่า โอเคพอมาถึงตรงนี้ก็ อ่า แอบแอบไปเขาไม่รู้เรียกอะไร <laughs> เดินเดินไปแบบเนี้ยโอเค พอดีตรงนี้จะเห็นบาแดงอยู่ข้างบนนะครับ ก็ปีนท่อแดงขึ้นไป หันหลังมาเกาะบาแดงเข้าท่อไปเลย มาซ่อมแอร์อีกแล้ว อ่าตรงนี้จะเป็น อ่า ทางแคบๆนะ วอลลันเกาะบาแดง โอ้เกาะอีกรอบนึงอืมโอเค โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบเกือบแล้ว เสียวตกเสียวตก ตรงนี้มาทาง space Q space เกาะบาแดงแล้วขึ้นไปบนท่อแอร์ โอ้โหเสียวเสียวเสียว ขึ้นมาด้านบนนี้ วอลลัน อ่าเข้าในท่อแอร์ไป ไปตามท่อแอร์เรื่อยๆเลย อ่าช่องห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ ขึ้นไปตามท่อแอร์เรื่อยๆ โอเค เนี่ยมาถึงตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเจอ อ่าสัญลักษณ์นะฮะ ก็ตรงนี้จะยืนได้ก็ ทำก็ Space Q Space อ่าจะเกาะขึ้นมาข้างบนนะฮะ อ่าจะเจอตัวหนังสือฮะและตรงนี้จะเจอกระเป๋าแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปด้านล่างครับ โอเค อ่าด่านนี้เราก็จะเก็บกระเป๋าได้ครบสามใบแล้ว ทีนี้เราก็ ต่อเนื้อเรื่อง Space Q Space อ่าขึ้นมาด้านบน ลงมาด้านล่าง แล้วไปตามทางได้เลย โอเคนะครับเออไปตามทาง ข้างนอกจะเจอมือ sniper อยู่นะ อ่าออกไปแล้วก็ระวังตัวด้วย sniper อยู่ด้านหลังผมตอนนี้อยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นทางเดียวกับประตูแดง เราจะต้องนั่นแล้วนะ sniper หลบก่อน เฮ้ย โอ้ fuck that นะอ่า sniper มันจะคอยส่องเราอยู่ โอเคมาหลบหลบนี้แป๊บหนึ่ง ขึ้นไป โอ้ เอามาเอามาเอาปืนมา F เพื่อซูม อืมไก่หลบไป อีกคนนึงจะอยู่แถวๆเนี่ยอยู่ไหนอะ โอ้ มีคนถือปืนกลนะ โอเคมันมันจะไล่เรามันจะไล่เรา โอเคสงสัยเราต้องรีบหนีแล้ว ก็เตรียมใจด้วยนะมันมีมือ sniper อยู่ที่ตึกอีกฝั่งหนึ่ง มันลงมาแล้ว no no มันจะยิงกู เอาปืนมาเอาปืนมา ไม่ต้องสนใจครับ ไม่ต้องส่องแล้ว เอาโดดไปตีตึกอีกฝั่งนึง เอาประตูแดงให้เร็วที่สุดเออโอเค ทีนี้ไก่มันก็ตามเรามาไม่ได้แล้ว โอเคทางนี้อ่ามาตรงนี้ แล้วก็ ไปตามทางเรื่อยๆ ตามทางเรื่อยๆเลยไป ตรงนี้ต้องรอประตูแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวประตูเปิดแล้วค่อยว่ากัน โอเคครับประตูลิฟต์เปิดแล้วครับเข้ามาครับ กดปิด ออกไป ข้างนอกจะเจอ cutscene นะฮะ เป็นอีกฉากหนึ่งที่ถูกใจคอมือปืน มากๆไว้ถึงแล้ว มาเจอกันอีกรอบนึง โอ้ยประตูลิฟต์เปิดแล้วออกมามันจะเป็น cutscene ว่ามีทางแยก เราจะเข้าไปในห้องนี้ อืมซึ่งมันคือกับดัก โดนไก่ซุ่มโจมตี ฉากนี้แนะนำให้วิ่ง หนีก่อน โอ้ยหนีไปก่อน วิ่งไปรอบๆห้อง อย่าหยุดอย่าหยุด อุ้ยอย่าหยุดอย่าหยุด ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย โอเคเราอ่าโดน โอ้ย กระสุนหมดให้ตายเถอะ รอพักฟื้นนิดนึง โอ้ยมาแล้วดับนะ ฉากนี้ก็เฟลบ่อยนิดนึงอะ เอาใหม่ วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆ อย่าหยุด Run run for your life อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ไม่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  อย่า อย่าอย่ามายิงกูเลยไม่อร่อยหรอก no ไหนเราไป เอาปืนมา จัดการไก่ที่เหลือ ไก่หลบไป เฮ้ยไก่หลบไป จะสู้กับปืนกลหนักเหรออืม ไม่มีทางหรอก ไก่ไก่หลับหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความทะเยอทะยานของอาหมวยตะกายตึกได้แล้ว ขึ้นมาด้านบนครับ เจอทางสีขาว เจอทางสีขาวสว่าง เจอทางสว่าง เจอทางสีขาวไปไหนต่อ อย่าบอกนะว่าต้องเอาปืนมา ปืนมาไหม อืม ใช่ทางนี้เหรอ อาจจะมีทางอื่นอีกไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอวนวนหานิดนึง มันทางนี้หรือเปล่าวะ นี่มันก็น่าจะทางนี้นี่หว่า เอาละครับตอนนี้หลงแล้ว เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวขอหาทางที่แท้จริงก่อนหาไม่ได้อีกขอโทษ มันก็น่าจะทางนั้นนี่ ขึ้นมาเจอทางสีขาว ประตูแดงอยู่นู่น กระโดดเหรอกระโดดโดดขึ้นได้ไหม อืม อืม หรือว่ามันต้องทำอะไร ต้องทำอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็เคยมามันมันก็ได้นี่วะ โอเคก็ พังคอมไปนะไม่มีอะไรอะ อะไรอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไรจากผม เกมบั๊กวะ ประตูแดงอยู่นู้น เออแต่จะไปยังไง งงอะเหมือนตอนนี้จะหลงอะ ยิงคอมไปเล่นๆนะ มันยิงกระจกดิ อ๋อ มันต้องยิงคอมก่อน ประตูมันถึงจะเปิดให้ อ๋อ มันต้อง อ่าจำไว้นะครับ ขึ้นมาทางขาวๆยิงตู้ให้มันระเบิดให้หมดนะ ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่า วิ่งวนๆล่อให้ศัตรูมันยิงตู้ของเรา ให้หมด อืม แล้วประตูมันถึงจะเปิดให้ โอเค อ่า โอเคครับ ขึ้นมาตามทางสีเหลืองครับ ไป ไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้เลี้ยวซ้าย มีโหลด chapter นิดนึง โอเคครับ ขึ้นมาจะเจอ cutscene ครับ ฉากนี้เป็นฉากที่ทำให้รู้ว่าใครเป็นตัวชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด อ่า เราจะมาดูหน้ากัน นั่นคือไอ้แจ็คไนท์เพื่อนทรยศของเรานั่นเอง มันเป็นอ่าผู้ที่ใส่ร้ายพี่สาวเรา อ่า จับพี่สาวเราเป็นตัวประกัน ทำลายล้างรัฐบาล แล้วก็พยายามกำจัด runner ทุกคนนะฮะ อ่า เรื่องชั่วสารพัดก็เรื่องชั่วสารพัด <laughs> ไม่รู้จะ ประนามความชั่วของมันยังไงดีนะฮะ กูก็อุตส่าห์ไว้ใจฮะ เป็นตัวละครที่เท่ แต่ว่า หักหลังกูอย่างนี้ยอมไม่ได้ฮะ ฉากนี้มันได้ตายแน่นอนครับ ไว้คอยดูกัน โอเค เอ้ยไงหมวย อ๋อ ฉันจับพี่สาวเธอนะ เราจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปฮันนีมูนด้วยกัน จริงๆอ่ะ พี่สาวเธอน่าจะยอมฉันแต่ดีๆนะ แต่ว่า ยังไงอ่ะ เธอไม่ยอมฉันสักที ฉันถึงต้องใช้วิธีแบบนี้ นี่ขัดขืนเหรอ อืม อยากได้ชุด ขัดขืนตุ้ยท้อง ร้องตบปาก วิ่งหนีเตะเจาะยางนะฮะ โอเค อ่า ฉันจะพาพี่สาวเธอไปโรงแรมม่านรูดแถวๆนี้นะ เดี๋ยวเธอคอยดูผลสำเร็จได้ อ่า ก็เฮลิคอปเตอร์จะบินขึ้นไป ด้านหลังเราจะเป็นหน่วยสวาทครับ ฉากนี้ไม่มีอะไรครับ เราแค่วิ่ง กระโดด สไลด์ แล้วก็กระโดด เออไกลละไปโอ้โหมึงกะเอาพี่สาวกูไปซ้ำเหรอ ไม่มีทางหรอก เฮ้ย เคสระวัง เฮลิคอปเตอร์มันจะตกแล้ว no ไม่ พี่สาวเราเกาะไว้ได้ เราก็ต้องโดด เออ โอเคอุ้ยมันจะร่วงแล้ว มันจะร่วงแล้วเฮีย เอออ๋อโอเคครับอ๋อมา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 เคสเคสมา โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะมาขอ ไม่เป็นไรนะ ขอกอดหน่อยสิ โอ้ พี่สาว พี่สาว โอเค จบแบบ happy ending ที่สุดนะครับ หมวยตะกายตึกสองคน เออหมวย หมวยได้ช่วยพี่สาวให้รอดชีวิตไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ อ่า ดูฉากเมืองอันสวยงามนะครับ โอเค ฉากสูงสุดณตึก The Shard กับเมืองที่แสนวุ่นวายและอันตรายกับ Mirror Edge นะครับ อืม โอเคครับ จบลงไปแล้วนะครับกับอ่า Mirror Edge หรือว่าหมวยตะกายตึกนะครับ จบไปทุกฉากเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็เป็นเกมที่พัฒนาโดย อี เอ หรือ Electronic Arts นะครับ ก็เป็นเกมแนว First Person นะครับ อ่า ก็มี Shooting บ้าง แต่จะเป็นเกมออกแบบมาให้เราวิ่งหนีจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็สามารถต่อสู้ได้เพื่อรอดพ้นสถานการณ์เฉพาะหน้าบางสถานการณ์นะครับ เป็นเกมที่มึนๆแต่ว่ามันนะครับ หามาเล่นได้นะครับ ทุกคน โอเคครับ แนะนำครับ หามาเล่นเกมนี้แนะนำมันจริงนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ วันนี้ เอส บี ที Video Game กับหมวยตะกายตึก หรือว่า Mirror Edge ขอลาไปก่อน อ่า คลิปหน้าก็พบกันใหม่ มาลุ้นกันว่าจะเป็นเกมอะไร วันนี้สวัสดีครับ